สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำ จัดแก้วนะคะ จัดแก้วผลไม้รวมนะคะ ก่อนอื่นเลยเราใช้เป็นแตงโมนะคะ1ชิ้น ใช้เป็น ฝั่งทางนี้นะ เพราะว่าเวลาที่มันอยู่ในถาดมันจะไม่ค่อยสวย แล้วก็เอามาใส่ในแก้วนะคะ วางแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ แครอทนะคะ ใส่แครอท3ชิ้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ3มุมตรงไหนก็ได้ ใส่3แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่บีทรูทนะคะ1ชิ้น บีทรูท1ชิ้นนะคะ บีทรูทจะทำให้สีสวยนะคะ จะทำให้สีผลไม้ของเราดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาปั่นออกมา อันนี้จะเป็นโทนสีส้มสีแดงแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผลไม้ที่มีสีตัดกันนะคะ มาใส่ นี่เป็นฝรั่งนะคะ ใส่ฝรั่งลงไปค่ะ มันจะตัดกันละเห็นไหม ดูชิ้นที่พอเหมาะนะคะ ไม่ฟิกนะคะว่าต้องเป็นผลไม้อะไรบ้าง ขอให้สีมันตัดกันก็พอ เป็นแอปเปิลเขียวก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ค่ะแอปเปิลเขียวนะคะ ให้หั่นเปลือกออกนะคะ หั่นเปลือกออกนะคะ จะได้ดูสวยงาม ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วย สับปะรดค่ะ สับปะรดนะคะ วางไปเลยแบบนี้ ถ้ามันมีช่องว่างเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะ ให้ใส่องุ่นลงไป ใส่องุ่นลงไปนะคะ ตามช่องว่างเล็กๆน้อยๆ ที่เราไม่สามารถใส่แบบว่าใส่ผลไม้ชิ้นใหญ่ได้เนาะ แล้วก็ใส่องุ่นตกแต่งลงไปนะคะ ต่อด้วยแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรให้หั่นแบบนี้นะคะ หั่นที่มันเป็นลายๆออกแบบนี้นะคะ จะดูสวยงามนะ เนี่ย ค่ะ แบบนี้นะคะ แก้วมังกรใส่แค่ประมาณ2ชิ้นก็พอนะคะ เพราะว่าเวลาเราปั่นน่ะ เม็ดแก้วมังกรมันจะแตก มันจะออกกลิ่นนิดนึงนะคะ คล้ายๆกลิ่นเม็ดแมงลักนะ ใส่แค่2ชิ้นพอค่ะ แล้วก็ต่อด้วยส้มนะคะ ส้ม ส้มแล้วก็ให้หันหน้าออกแบบนี้เลยนะคะ วาง4มุมเลยค่ะ 2 3แล้วก็4นะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ ตบท้ายด้วยมะนาววันนี้มะนาวอาจจะชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ เอามะนาวไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ วางให้เห็น เสร็จแล้วปิดฝานะคะ นี่คือผลไม้รวมนะคะ การจัดผลไม้รวมใส่แก้วนะคะ ผักผลไม้รวมใส่แก้ว จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ไม่ฟิกนะคะว่าจะต้องเป็นผลไม้อันไหนสีไหนนะคะ แต่ว่าถ้าจัดให้สวยงามก็คือสลับสีกันนะคะ ให้ดูสวยงาม แต่ถ้าอย่างที่มีกลิ่นเฉพาะอย่างเช่นกล้วยหอม หรือว่าเสาวรสอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่จัดใส่ลงไปนะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านจะไม่ชอบทานนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการปั่นน้ำผักผลไม้รวมนะคะ ที่เราจัด พวกส้มมะนาวไว้ข้างบนนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการหยิบนะคะ อันนี้มะนาวนะคะ มะนาวลูกใหญ่นิดนึงนะคะ เราก็ใช้ เนี่ยค่ะ หัวนิ้วโป้งมือกดไว้นะคะ โดยที่คว่ำหน้าลงแบบนี้นะคะ เวลาเราบีบ อย่าบีบแรงมากนะคะ มะนาวกับส้มอย่าบีบแรงมากนะคะ เดี๋ยวเปลือกจะลงนะ เราจะบีบใส่แก้วก็ได้ค่ะ เอาที่ถนัดเลย หรือจะบีบใส่โถก็ได้ เนี่ยค่ะ บีบไปเลยค่ะ แต่อย่าบีบแรงมากนะคะ เนี่ยค่ะ คว่ำหน้าส้มลงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเลยค่ะ บีบ อย่าบีบแรงมากนะคะ ถ้าบีบแรงแล้วก็เปลือกส้มกับเปลือกมะนาวจะลงนะคะ จะทำให้มีกลิ่น ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เทใส่แก้วเลยค่ะ เทใส่โถเลยค่ะ เทใส่โถปั่นเลยนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ อันนี้มะนาวอยู่ที่1ชิ้นนะคะ เราจะใส่น้ำเชื่อม เราจะดูที่ความเปรี้ยวของผักผลไม้ที่เราใส่ลงไปนะคะ ใส่มะนาวแค่1ชิ้นนะคะ แล้วก็สับปะรดชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งนะคะ จะไม่ค่อยมีผลไม้ที่เปรี้ยวนะคะ ให้เราใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ แป๊บนึงนะ ให้เราใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ 40 ml นะคะ 40 ml นะคะ ประมาณนี้นะ ตัวนี้จะเป็นหวานพอดีนะคะ หวานพอดีนะคะ ถ้าลูกค้า บอกว่าหวานน้อยให้ใส่น้ำเชื่อมแค่ 30 ml แต่ถ้าลูกค้าขอหวานเยอะนะคะ ใส่น้ำเชื่อมได้ที่ 50 ml เลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ใส่เกลือค่ะ เกลือใส่แค่ปลายช้อนประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งหลอดเล็ก 1 แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เทลงไปเลยนะคะ ปรับเครื่องปั่นเป็นเบอร์ที่แรงสุดนะคะ มันจะได้ปั่นละเอียดนะคะ แล้วก็ไวนะ ผักผลไม้ละเอียดแล้วนะคะ หยุดปั่นนะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ ใส่หลอดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าลูกค้าหยิบเป็นมะนาว2ชิ้นนะคะ ให้เราเพิ่มเป็นน้ำเชื่อมเป็น 45 ml ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นมะนาว3ชิ้นนะคะ เป็น 50 ml ได้เลยค่ะ ดูให้ดู ความเปรี้ยวนะคะ ความเปรี้ยวผักผลไม้ที่เปรี้ยวๆเป็นหลักนะคะ ว่าเราจะใส่น้ำเชื่อม 40 45 หรือว่า 50 ml นะคะ ค่ะ